อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับพากันเข้าเมืองนะครับ นี่มาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ งานด่วนนะครับวันนี้มาซื้ออะไหล่นะครับ อ่าของสมาร์ทนะครับโชกันนะครับหนึ่งสองห้าโอ้อะไหล่หายากนะครับตัวนี้ วิ่งหากันนะครับโอ้วุ่นวายไปหมดเลยนะครับ ไปดูของเก่าก็ไม่มีนะครับ ก็เลยสั่ง นี่ สยามยนต์นะครับไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับของเพิ่งมานะครับก็เลย มาเอานะครับ อืม นี่นะครับช่างตาลเรานะครับก็กำลัง ลงไป เจรจานะครับ นี่ คาบูลูกแท้เลยนะครับผม สยามยนต์นะครับอันดับหนึ่งแล้วนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์ แหล่งอะไหล่นะครับมีทุกอย่างนะครับ นี่สั่งของแป๊บเดียวนะครับ ราคามาตรฐานนะครับไม่ถูกไม่แพงไปด้วยกันได้นะครับ อัธยาศัยดีนะครับเจ๊ ผมใช้บริการนะครับร้านนี้มาโอ้ สามสิบกว่าปีแล้วนะครับ โอ้วันนี้มากับ นี่โอ้หมุนกล้องแปดสิบองศาโอ้อาจารย์ชายนะครับเป็นคนขับรถให้นั่งนะครับ นี่ ขรึมนะครับไม่พูดไม่จานะครับวันนี้ สงสัยจะ หิวน้ำชานะครับตกเย็นแล้วด้วยนะครับ นี่เจอหน้าเจอตากันหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูไปทางนู้นก่อนนะครับ นี่ วันนี้นะครับจอดรถนะครับดูนะครับนักเลงแค่ไหนนะครับจอด นี่ ขวางทางเขาไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับ โชเฟอร์ผมนะครับ โอเคหรือยังช่างตาล
โอเคครับ
ได้ครบทุกอย่างใช่ไหม
ไม่ครบครับ
ไม่ไม่ได้อะไร
คอยดีครับ
ไม่ได้คอยดีนะครับอ่านอกนั้นได้หมดได้คาบูชุดสายไฟเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ชุดกุญแจ
ชุดกุญแจในตาลเอาชุดสายไฟมาดูเร็วเออดูเช็คของก่อน นี่นะครับช่างตาลเรานะครับเข้าไปซื้อเมื่อกี้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับได้ของมาหมด โอเคไหมตาลดูสิ
โอเคครับชุดสายไฟโอเค
เออ
กุญแจโอเค
ชุดกุญแจแกะดูเลย
กุญแจ
เออโอเคไหม
โอเคครับ แล้วก็
อ่า
คาบู
เอลูกพี่ว่าคอยดีมันน่าจะเท่ากันกับสเมธ
น่าจะใช่มั้งครับ
แต่โชคกันมันจะใหญ่กว่าดิตาล
ตอน search ดูในกู
ចេញក្រៅ ហើយเด้อ
ฮะ
ในนี่เลยครับ
เออไปทางนู้นแหละฮะ
ตอน search ดูในเน็ต
มันเป็นไง
เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ โอ้ไม่ทัน โชว์กัน
เออ ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับของหมดครับ
อ่ะเดี๋ยวหาก่อนครับหาในเมืองก่อนอ่ะ
นี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ
เออ
អញចេញ ក្រៅទៅនោះเลยเด้อ
อ่ะ ไปทางนี้เลยครับอ่าโอเคนะครับก็ คลิปนี้สวัสดีครับ
អូយអញចូលតែក្នុង។